สวัสดีชาว Bump Up Diary ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ฮะวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ มันก็จะเพลียๆ <laughs> เมื่อยๆนิดหนึ่งนะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามหรือว่าจะมาคุยกันในเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้ในการรีวิวของ Bump Up ไอ ที เนี่ย ผมเอามายังไง ผมเอามาจากไหน หรือว่าถ้าผมซื้อมาแล้ว ซื้อเสร็จแล้วผมจะเอาไปทำอะไรนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะครับ ผมต้องขอบคุณนะฮะทางค่ายมือถือหลายๆค่ายนะครับ อย่างนี้ Oppo นะฮะอ่าเอาตัวแก้วกาแฟนะครับ ของเขาสวยมากๆเลยทีเดียวมาให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับนอกจากนี้ก็จะมีของ Realme นะครับของ Vivo นะครับของ Vigo ที่ให้มาในช่วงก่อนประมาณสักก่อนปีใหม่นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น partner หรือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับ ในการทำ Bump Up ไอ ที เนี่ย ผมเองก็ต้องพึ่งพานะครับ ค่ายมือถือเช่นเดียวกันครับอ่ะมาตอบคำถามกันแล้วกันว่าโทรศัพท์มือถือที่ผมมาส่วนใหญ่ได้มายังไง ต้องย้อนกลับไปในช่วงแรกๆของการทำรีวิวของ Bump Up ไอ ที ก่อนนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยเเริ่มทำเนี่ยคนดูไม่เยอะเลยฮะน้อยมาก สองถึงสามร้อย คน แต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะ คือผมเองเนี่ยก็ไปติดต่อกับ iMobile ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นสามารถนะฮะ เขาก็มีโทรศัพท์ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็มีโทรศัพท์มาได้ลองทำได้แบบลองถ่ายทำรีวิวของ iMobile ดูนะครับ ช่วงเวลาที่ทำน่ะก็เดือนหนึ่งก็มีประมาณหลายคลิปเหมือนกัน มีประมาณ สามสี่ คลิปเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยก็จะมาเป็นพวกที่เป็นเอ่อเอ่อ Lenovo นะครับ Moto พวกนี้นะครับผมก็ยังทำแบบเพื่อฝึกฝีมือมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง หลังๆเนี่ยผมก็เริ่มที่จะมีการซื้อโทรศัพท์มือถือมารีวิวในรุ่นต่างๆนะครับจริงๆแล้วการซื้อโทรศัพท์มือถือมารีวิวเนี่ยผมว่าดีนะหนึ่งคือมันให้ความรู้สึกของการที่เราจะเลือก ซื้อโทรศัพท์จริงๆ คือผมจะต้องจ่ายเงินจริงๆ แล้วก็เอาโทรศัพท์มาเนี่ยผมจะต้องคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคนที่ดูเนี่ยเขาอยากจะรู้อะไร เขาอยากที่จะรู้ว่ามันคุ้มขนาดไหน อย่างล่าสุดที่ผมซื้อตัว WiMAX มาเนี่ย ผมรู้เลยว่า เอ้ย มันตอบโจทย์อะไร เพราะว่าผมอยากเล่นเกม เพราะผมอยากได้แบตอึดๆ ผมอยากได้เอ่อ Snapdragon หกหกศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวนี้เราตั้งใจรีวิวให้คนแบบรู้เลยว่าตัวนี้มันเป็นยังไง มันดียังไง มันไม่ดียังไงนะครับ ก็ไปดูรีวิวย้อนหลังก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนที่ ทางสปอนเซอร์หรือว่าทาง ค่ายมือถือเนี่ยส่งมาให้นะครับ ยังไม่เรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ดีกว่า ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็มีการรีวิวแบบอ่ะรีวิวฟรีเพื่อฝึกฝีมือนะครับ จากนั้นก็มีการซื้อมือถือมาด้วยนะครับ และตอนนี้ก็จะมีในส่วนของสปอนเซอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมซื้อมือถืออย่างเดียวนะแต่ละเดือนเนี่ยผมจะต้องหนักหน่วงแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้จาก YouTube ได้มาประมาณหนึ่งแต่ไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อมือถือก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบต้องลงทุนพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะมี สาม ส่วนและก็ส่วนสุดท้ายคือสปอนเซอร์นะครับ แน่นอนว่าเวลาที่สปอนเซอร์ส่งเครื่องหรือว่า ส่งมือถือมาให้ผมรีวิวเนี่ยผมก็จะรีวิวในส่วนที่เป็นสไตล์ของผมแล้วกันนะฮะ แต่ว่าฟังดูก็จะรู้ว่าเออเนี่ยมีการส่งมาจากสปอนเซอร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่า เป็นการสปอนเซอร์ช่องแล้วกันนะครับเพื่อให้ช่องของเราเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะครับอ่ะคำถามต่อไปก็คือโทรศัพท์ที่ได้มาเอาไปทำอะไรก็เยอะแยะมากมายครับถ้าเป็นเครื่องที่เขาส่งมาให้ รีวิวนะครับ เสร็จรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งกลับไปให้เขาแต่ถ้าเป็นเครื่องที่เราซื้อมาเนี่ยผมเองก็ ก็จะมีแจกจ่ายไปให้แม่บ้างให้เพื่อนบ้างอะไรเงี้ยขายต่อบ้างอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าไปขายที่ตู้บ้างซึ่งราคามันตกมากๆเลยนะครับปีนี้เนี่ยผมเองอาจจะอาจจะนะครับเอามาลงแล้วก็มาแชร์ขายในส่วนของ Facebook ของผมนะฮะเพื่อให้คนที่เป็นสมาชิกเนี่ยได้เอาไปใช้มือถือราคาไม่แพงแล้วก็ผมใช้ในการรีวิวได้ไม่นานเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าเป็นส่วนของสปอนเซอร์ส่วนใหญ่ก็ส่งกลับคืนเช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็ตอบคำถามประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้ในการรีวิวนะฮะอาทิตย์นี้เราจะมีอะไรรีวิวกันบ้างนะครับจะมี vivo วาย เก้าหนึ่ง ปิ้ว วาย เก้าหนึ่ง ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ แรมสาม รอมหกสิบสี่นะครับแล้วก็ตัวชิปเซ็ตเป็น Helio พี ยี่สิบสอง ตัวนี้บอกก่อนเลยว่า ราคาเปิดมาน่าสนใจ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมว่าบวกกับดีไซน์แล้วตัวนี้ทำได้ดีเนี่ยผมกำลังลองเล่นเกมนะครับพับพงพับจีเนี่ยเล่นไปเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวเอ่อ Oppo เอฟ เก้า กับสีใหม่ของเขานะครับสีเขียวมรกตนั่นเองนะฮะก็มาช้านิดนึงนะครับแต่ว่ามาแล้ว <laughs> ก็จะลองแกะกล่องแล้วก็พูดถึงเรื่องของความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูเห็นสีเขียวมรกตของเขาเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนแน่นอนว่า เอฟ เก้า เนี่ยเป็นตัวที่ขายดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้อาจจะดูแบบว่าสายตาแบบง่วงเหงาหานอนมากนะครับเพราะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรสู้ๆครับพรุ่งนี้ตื่นมาก็จะทำรีวิวแล้วก็รอชมกันนะเสาร์อาทิตย์นี้กับ Bump Up iT ครับวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ